สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิป วิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรนะครับ อ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรเลขธาตุพุทธคุณนะครับ ซึ่งให้ตัวเลขเข้ามา 3 งวดติดๆเลยนะครับ งวดแรกก็จะเป็น 56 นะครับเข้าตรงๆนะครับ และงวดที่ผ่านมานะครับ372นะครับเกือบจะได้272เลยนะครับและงวดล่าสุดเลยนะครับ579นะครับเข้าตรงๆนะครับ ก็เป็นการ ให้โชคนะครับติดๆกัน3งวดนะครับสำหรับอ่างอาสม ฤาษีเณรนะครับ สำหรับอ่างอาสมฤาษีเณรนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็สามารถที่จะเดินทางนะครับไปขอโชคขอลาภกับอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรได้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากศูนย์ ศิลปาชีพบางไทรนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่มีความสวยงามนะครับแต่ ให้โชคแม่นเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีผู้คนนะครับเดินทางมา ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับจะมีผู้คนเดินทางมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อที่จะมาขอพรนะครับเพราะว่าจะได้โชคกันอยู่เนืองๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับแอดมินเดินทางมาวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ก็ขอให้เป็นวันแห่งความโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขกัน จะให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลขอ่างนะครับแอดมินจะพาไปดู ตัวเลขใน กระถางธูปก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะจุดธูปนะครับขอตัวเลขนำโชคนะครับงวดที่ผ่านมานะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่2นะครับแอดมินให้14ตรงๆเลยนะครับเพราะว่ามีตัวเลข3จุดด้วยกันนะครับที่เป็น14นะครับไม่ว่าจะเป็น141 5 514แล้วก็194นะครับที่แอดมินบอกว่า14น่าสนใจมากๆนะครับก็ถือว่าเลขธูปให้โชคเต็มๆเหมือนกันนะครับ ก็เท่ากับว่างวดที่แล้วนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ได้ทั้ง14แล้วก็579นะครับ เอาละครับเข้ามาข้างในแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวเลขกันนะครับในช่วงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับ ทำกับปูกระเบื้องใหม่นะครับ เอาละครับมาดูที่เลขอ่างเลขกระถางธูปกันก่อนนะครับอาจจะให้โชคต่อเนื่องนะครับ ก็เป็น เลขธูปของอาสมเองนะครับอาสมฤาษีเณรเองนะครับ งวดนี้นะครับแอดมินนะครับจะพา มาจุดเลขธูปแล้วก็ขอโชคตรงนี้ก็สวยนะ569นี่ ถือว่าสวยนะมีคนมาจุดเอาไว้ก่อนนะครับเนี่ย569นี่ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ถูกใจแอดมินเลยเนี่ย757นะครับ757 736นะครับ ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ ก็มีสวยๆหลายตัวนะครับอันนี้คือมีผู้ที่มาขอพรเนี่ยครับ569ถือว่าสวยนะถูกใจแอดมินเลยแต่ว่าอันนี้เป็นเลขธูปที่มีคนมาจุดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ569นะ ส่วนเลขธูปของแอดมินเองนะครับ736นะครับ หรือใครจะชอบเป็น136นะครับก็แล้วแต่เลยนะครับ ในส่วนของแอดมินนี่เป็น736นะครับใครจะรุ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ข้างหลังแอดมินนี่ก็ถือว่าสวยอยู่นะ292นะครับ แต่ในส่วนของแอดมินนี่คือ736นะครับตัดได้นะครับ7337นะครับ3663นะครับหรือว่า6776นะครับ ก็ลองดูนะครับอาจจะมาให้โชค ต่อเนื่องจากงวดที่ผ่านมานะครับ เอาละครับหลังจากดูเลขธูปกันเสร็จนะครับเราก็จะเข้าไปที่ อันนี้ปูกระเบื้องใหม่นะครับเป็นลายสวยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นที่จุดตรวจโควิด ครับคัดกรองนะครับ โควิดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนี่ครับจะเห็นว่าฟักทองเต็มเลยนะครับมีผู้มา เนี่ยตรงนี้ก็เนี่ยครับปูกระเบื้องใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ปูกระเบื้องใหม่นะครับก็สีสันสวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับเอาละครับไปกันที่อ่างเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ3งวดติดๆแล้วนะครับสำหรับเลขอ่างอาสมฤาษีเณรนะครับให้โชค ติดๆกันมา3งวดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับเป็นตัวไหนเอ่ย6มาก่อนเพื่อนเลยนะครับนี่6หรือ9นะครับแล้วแต่มุมมองนะครับ6หรือ9นะครับนี่นะครับมาแล้วสวยทีเดียวนะครับ จับกลุ่มกันค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับก็เป็น8 5 3 2 4นะครับ นี่ครับจะจัดเป็น2 3 4ก็สวยนะครับหรือ8 5 3 8 5 2นี่ได้เลยนะครับ8 5 4ก็ยังสวยนะครับ มีเลข6ลอยอยู่นะครับ จัดยังไงดีนะครับแต่ว่าเหมือนเนี่ยเหมือนเป็น2ชุดนะครับคือ3 2เกาะคู่กันนะครับแล้วก็8 5เกาะคู่กันแล้ว4กับ6แยกออกมานะครับถ้าจะจับเป็น3ชุดก็ได้นะครับก็คือ2 3 3 2นะครับ5 8 8 5นะครับแล้วก็4 6 6 4นี่ครับคือ4 4 6 6 4เขาจะแยกออกมานะครับ แต่มี3 2ลอยอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็8 5นะครับ8 5ก็จับคู่นะครับ นี่หรือจะจับ4ตัวนี้นะครับก็เป็น5 3 2 8 3 2นะครับ8 5 3 8นะครับ หรือจะ2 5 8นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่2 3 4ก็สวยนะครับ5 4 3ก็สวย นะครับ เลข6เนี่ย5 8 6นะครับ ก็จัดชุดได้หลากหลายทีเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็มีนี่ครับทำบุญนะครับหยอดเงินลงข้องนะครับแล้วก็รับธูปตรงนี้นะครับ จะกลับไปจุดที่บ้านหรือจุดตรงอ่างข้างหน้าก็แล้วแต่เลยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับแอดมินจะพามา ขอตัวเลขกับเจ้าสัวเฮงนะครับ ขอตัวเลขกับเจ้าสัวเฮงด้วยการเสี่ยง CMC นะครับด้วยการเสี่ยง CMC นะครับ ซึ่ง CMC ของเจ้าสัวเฮงนี้ก็ให้โชคมาแล้วมากมายนะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีผู้คนมาขอโชคขอลาภนะครับ ก็ตั้งนะโมนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกับคาถาสวดนะครับเอาละครับ เอาตัวแรกมาแล้วนะครับเป็น ตัวไหนเอ่ยนะครับ3นะครับเลข3นะครับ อันนี้นะครับเป็นเลข3นะครับ ขออีก1ตัวนะครับ ตึ๊บนะครับได้แล้วนะครับ ก็เป็นเลข2โอ้ตรงกันเลยนะครับ เลข2ครับตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์เลยนะครับ3 2นะครับตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์เลยนะครับ อันนี้ตรงกันโดยบังเอิญเลยนะครับ3 2นะครับวันนี้นะครับใครอยากจะลุ้นนะครับ อยากจะลุ้นตัวเลขจาก CMC เจ้าสัวเฮงนะครับก็ลองดูนะครับ3 2ตรงเลขอ่างพอดีเลยนะครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับที่สำคัญกดติดตามถ้าท่านยังไม่ติดตามนะครับสุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้ครับสวัสดีครับ